เฮ้ย
เคครับสาย4อยากคุยด้วย
อ๋อเรียกเลยครับประกาศเลยครับ
มาดิไม่
ที่ประกาศเหรอไม่ประกาศ
เดี๋ยวประกาศให้
โอเค
แจ็ค
ครับผม
นี่หน่อยได้ไหม
ได้ครับได้ อ้าว
ไอพี่
ไม่หน่อย
กูชิวกูชิว
ไปอยากให้คุยกันอยากให้คุยกัน
อ๋อไม่ครับเก็บแผลไว้ครับเก็บแผลไว้ครับเก็บแผลไว้ดีแล้วครับดีแล้วผมชอบแบบนี้
ไม่ จะคุยกับทาโร่ไงจะให้จะคุยทาโร่
กูเก็บอยู่แล้วกูเก็บอยู่แล้วกูเก็บอยู่แล้ว
รักกันครับรักกันรักกัน
อยู่ชื่อฟาดยัง
ไอโร่
อะไร
อันนี้ไอเฮียมึงจะเป็นหัวแก๊งต่อไปมึงยังไม่กล้าคุย
ผมไม่เป็นผมจะไปเรียนแล้ว พี่พูดเองนะ
จะไปเรียนไหนนะ
ผมจะไปเรียนออสเตรเลีย
เขาอุตส่าห์บอกว่าให้มึงเข้มแข็งนะน้อง
เออจะร้องทำไมวะแค่แก๊งยุบเอง ยืนสะอื้นอยู่คนเดียวอ่ะ
มึงจะเป็นเดอะบอสต่อไหมใช่หรอ
ฮัลโหลมานี่ฮัลโหลมานี่
ผมไม่ได้เป็นว่าไง
เอ้ยเด็กเดินตามดิพี่ลูกพี่มึงเรียกอ่ะ
ครับ
เอามึงเป็นเด็กเดินเหรอเนี่ย
แกล้งอ๋อ
เก็บไว้ครับ
ไม่มีอะไรแล้วครับ
ได้ครับได้เดี๋ยวเจอกันรอบหน้าผมจัดเต็มให้ครับหัวฟ้าเนี่ย
ก็เหมือนกันอะ OC
ฉันขอแล้วฉันขอไม่ได้ไง
พี่คันนี้เหมือนดูหมิ่นผมเลยนะพี่ มาจอด buggy เหมือนให้ผมไปฟาร์มต่อ ขอขยับรถนะพี่ขออนุญาตขยับนะครับ
คันนี้ผมไม่มีเลยเนี่ย
เอาหายไปไหน ต้มจืด จัดการน้อง
มาน้องไหว
อะไรเอ้าอะไรกันต้มจืดล่ะ
กูบอกว่าให้มึงเงียบคำว่าอะไรมันก็เงียบนะ
ไอผมมีสวิตช์เบร
โชว์ไหม
เออใช่ใช่น้อง
โชว์เลย
สวยสวย
อ้าวพี่ไม่ได้มีคอร์สเหรอ
ไม่สวิตช์
ถ้าพี่เปาคุยไง
พี่สมไปไหนวะนะ
ไหวเชื่อกูไหว
อยู่ข้างหลังไง
หรือเปล่า
กูอยู่ TC 2 ชั่วโมงแล้วเนี่ยยังไม่ได้ไปไหนเลยไอ้สัตว์
เหมือนอยู่บนเส้นได้ว่ะชีวิตทุกวันนี้
JK พอไหมครับ
ก็ไปตามมาดิ
มีอะไรอ่ะ
นู่นไปตามที่คุยข้างหลังนู่นไปตามที่คุยข้างหลัง
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวก่อนนะเราเช่ารถ JK มาตี JK เหรอ
ไปถึงกันไหนอ่ะ
เขาตัดกำลัง
บอกให้ไปเก็บขายตอนเนี้ย
แป๊บนึง
ไม่เขาเตรียมของอะไรไง ใช่ เราอย่ามาดูหมิ่นจ้ะ
เลยตายอ่ะ
เฮ้ยเสื้อตัวเก่งของต้มจืดไปไหนวะ
ยังเก็บไว้ก่อนอึบไว้ก่อน
อ๋อ ใส่บ่อยเดี๋ยวเกลือขึ้นเนาะเดี๋ยวเก่าไว้เนาะน้องเนาะ
ใช่แล้ว
ไหนใครจะเอากล่องมา
พี่ละกะ
เออไอ้เหี้ยช็อตที่ได้รถสี่แล้วเก็บรถกันหมดทุกคนอ่ะอย่างเหี้ยเลยเหี้ยสายสี่อ่ะอย่างเหี้ยช็อตนั้นอ่ะ
แจกเพื่อนด้วย
คืออะไรอ่ะ พร้อมคุยไหมครับผม
พี่แจ็คอยู่ไหมพี่สายสี่จะคุยด้วยอ่ะ
คนอื่นคุยเลย
ให้ใครครับ
รอพี่เปาพี่สมพี่เปาอะไรเงี้ย
พี่สมพี่เปาอยู่ไหนอ่ะ
อันพี่สมอยู่นั่นอ่ะ
มึงไปตามพี่เปาอ่ะมึงไปตามพี่เปามาดิ
เดี๋ยวโทรให้
มึงต้อง
พี่เปาไม่อยู่ครับพี่เปา
มึงโทรหาคนชีวิตจริงไงไทยถ้ามึงจะโทรอ่ะ
ใช่เหรอ
เขาไปอีกแล้วเหรอ
ว่าช่วงนี้พี่พัก
เขาไปหาสาวนะ
เขาไปเป็นสถานทูตอีกแล้ว
ใครเรือล้มหวะ
ใครอะไรเฮียเอาพี่สมมาก่อนก็ได้น้องอยู่ข้างหลังนั่นน่ะ
เจตามไหม
ไม่แป๊บนึงดูไอ้นี่อยู่
พี่ปืดกูอะพี่ปืดกูอะ
เกินไม่ได้ไหมครับเรื่องอะไรครับเนี่ยเกินไม่ได้ไหม
ครับผม
มึงมารีวิวกูมาขึ้นรถมา
พี่สมก็ไม่อยู่พี่
กลายเป็นต้นไม้ไปแล้ว
เห็นจับอยู่
ฮัลโหลครับเกินมาได้ไหมครับฮัลโหล
ไงอากาศ
โทรหาพี่ตีแป๊บ
ผมอยากตีชิงตัวพี่แจ็คอะครับ
เมาหรือเปล่าครับเนี่ยอันเนี้ย
นี่โดนเสียไม่ได้ตี20-0จนไอ้นี่หรือเปล่านะ
พี่ผมอยากได้ตัวพี่แจ็คจริงๆครับพี่
เอาไปทำอะไร
ผมได้ไหมผมเจ็บอาชีพผมยังไม่ได้ใช้เลย
เช็คไข่ก่อนกินปะเนี่ย
เอาไปทำอะไรครับเนี่ยหน้า TC ครับหน้า TC เอาไปทำอะไรครับเนี่ยฮัลโหลอยากได้ไปทำอะไรยังตอบไม่ได้เลยเหรอครับเนี่ย
ผมชอบพี่แจ็คครับผมหลงรักเขา
ไม่ผมถามว่าเอาไปทำอะไรครับ
เอาพี่แจ็คเหรอครับ
ใช่เอาไปทำอะไรครับที่ผมถาม
เอามาอยู่แก๊งผมครับ
เอาดิ
รู้แล้ว
ไม่เข้าใจคำว่าเอาไปทำอะไรไหมครับเอาไปทำอะไรครับผมถามเนี่ย
ก็คงเอาเขามาเป็นเครื่องจักรสังหารในแก๊งผมแหละครับพี่
เจโด
แล้วถ้าพวกผมชนะพวกผมได้นะครับคือพวกผมต้องเอาตัวคุณมาเหรอ
ไม่เอาถ้าว่าแบบกลับกันล่ะ
เราเรียกสงครามไม่ได้พี่เราเรียก
พี่สมมาแล้วพี่สมครับ
นี่ไงพี่สม
เขาจะชิงตัวพี่
เขาจะเอาพี่แจ็คอะพี่มันจะเอาพี่แจ็คไปอะ
เขากี่คนวะ เราอยู่กันกี่คน
ทีมฟุตบอลครับพี่สม
มีอีกไม่ใช่หรอพี่เต๋พี่พิงค์
นี่ยังไงอ่ะ
พี่เต๋พี่พิงค์
ว่ามาดิ
คนที่ล่าสุดเป็นตำรวจ
ต้องการตัวแจ็คกี้ครับพี่
ไม่ข้อเสนอมึงอะไรอ่ะ ที่จะแลกกับมันอ่ะ มีที่อะไรบ้างอ่ะ เฮ้ย อยู่ปะเนี่ย
ตายเลยก็ได้ครับพี่
อะไรนะ
ข้อเสนอแรกกับพี่แจ็คครับกระทืบผมตาย
มึงไม่
ได้อะไรครับตายแล้วได้อะไร
เป็นตัวรองตีนให้พี่ครับพี่จะมาส้นตีนกระทืบตอนไหนก็ได้
ขนาดนั้นกับกูขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็เป็นตัวระบายอารมณ์เหมือนกระสอบทรายครับพี่เดินมาตรงไหนเจอผมแทงเล่นดีกว่าอะไรเงี้ยเอาได้เลยครับ
ต่อให้ไม่มีพี่แจ็คก็ทำได้อยู่แล้วครับจริงต่อให้ไม่มีเรื่องนี้ก็ทำได้เสมออยู่ละ
ผมว่ามันที่มัน
กับสาย
ที่มันดูแบบว่า ให้มันเหมาะสมหน่อยดิ
กล้าคุ้มค่าสิ่งที่มึงขอกู
พี่เปาพี่เปาคุณพี่สมเลยพี่
มีอะไร
นี่เป็นตัวแทนนะพี่
มีอะไรกัน
เขาจะชิงตัวแจ็คกี้พี่
ไม่บอกไว้จังวะ
สายสี่ต้องการตัวแจ็คกี้
ก็มาดิ
แล้วก็คุยเขาตกลงกันอยู่ไงพี่ว่า ยังไง
อีกหนึ่งเหตุผลที่ผมอยากได้ตัวพี่แจ็คก็อยากให้เขามาช่วยพยุงแก๊งผมด้วยครับพี่
เย็ด เย็ด
ทีมฟุตบอลมันจะได้ยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้น
แล้วถ้าพี่แจ็คออก
มึงจะทำทีมฟุตบอลเหรอ
เออมึงทำ
ถ้าออกขึ้นมาทำไง
รู้แล้วคุยกับใครคุยพี่จีดีกว่าพี่จี
หน้ามันจะได้ไม่เป็นทีมฟุตบอลไงพี่มันจะได้เป็นมากกว่าทีมฟุตบอล
พี่จีมาดิพี่จี
มา
เออจีมาดิจีคุยกับมันดิ
เออพี่จีเคลียร์ดิพี่
พี่จีกูน่าจะมึงจะมา
เรื่อง
ไม่ตอนเนี้ยที่มึงขออ่ะคือมึงขอคน ของจันทร์อังคารไป ใช่ไหม ยิ่งเป็นคนสำคัญด้วยสิ่งที่จะเอามาแลกคืออะไรล่ะ ไม่งั้นทุกคนก็มาขอได้หมดดิ ทุกแก๊งก็มาขอได้หมดดิ
ไอ้แจ็คไปไหนอ่ะ มันรู้ยัง
ไม่รู้
รู้แล้วมันรู้แล้ว
ทีมฟุตบอล อย่าเชื่อ
เห็นไอ้แจ็คเป็นนักเตะแข้งทองปะวะ
โรนัลดินโญ่
เป็นฮาแลนด์เหรอ
ล่าสุดท้องเสียนี่ไม่ได้ลง
อันนี้คือไงเขาจะมาขอเฉยๆเหรอหรือว่าอะไรวะ
ขอตัวไปสร้างทีมฟุตบอลอะไรของมันก็ไม่รู้
ตีชิงตัวแจ็ค
ตีชิงเหรอ
มึงจะตั้งชื่อว่าอะไรอะสโมสรสายสี่เหรอ
สายสี่อะคาเดมี่
มันจะสำรองละ9คนนะพี่ทากะ
กูขอ
เรียกพี่ติ
กูขอเพิ่มเดอะโฟร์ได้ไหม
เรียกพี่ติมา
ไหนๆก็ไหนๆละ
โฟร์คืออะไรพี่
เออมึง
คือไม่คือกูจะบอกว่าตอนเนี้ยอำนาจการตัดสินใจอ่ะที่ลุง
อืม
แต่สิ่งที่มึงมาคุยตอนนี้ก็คือที่เราคุยกันกับอาติใช่ไหมว่ามันเป็นน่าจะเป็นโอกาสเล็กๆสุดท้ายแล้วอ่ะพรุ่งนี้มึงก็ต้องไปคุยกับลุงอยู่ดีแต่แค่ตอนเนี้ยที่มึงจะมาแลกโอกาสที่มันนิดนึงที่มึงเหมือนว่ามึงพอที่จะมีดีที่จะเอาไอ้แจ็คไปเนี่ยไปลองโชว์ให้ดูดิว่ามีดีอะไร มีดีอะไรที่แบบจะเอาไปแล้วรู้สึกว่า
ผมก็จะลองเล่นกับพี่ไงครับพี่ เพื่อจะลองดูว่าผมมีค่าพอที่จะเอาพี่แจ็คไปหรือเปล่า
คิดดูมึงดูช่องไหนมาเนี่ย
ตอนนี้มีกี่คนอ่ะตอนนี้ที่ว่างพร้อมที่จะเล่นเลยอ่ะกี่คน
ก็คือว่าไหนอะไปไหน
17 18ครับ
อายุเหรอ
งั้นเอาอย่างนี้ ง่ายๆเลยไม่ต้องอะไรมากเดี๋ยวมึงตีกับจันทร์อังคารจนกว่าพรุ่งนี้ลุงจะมากูจะอุ้มมึงไปเรื่อยๆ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 ของกูก็จะย้ำทุกสิ่งทุกอย่างที่กูทำได้แล้วแสดงให้ดูดิ
ไม่สมแล้ว TC เขาจะยอมเหรอ
ก็นี่ไง
นอก TC ไงพี่เล่น
ถ้ามันอยากได้ก็
นอก TC
เสนอนี้ไงไม่ได้เล่นเต็มระบบหรอกเล่นกันเท่าที่
โดดเลยพี่โดดเลยพี่มาคุยกับไอ้แหนมหน่อยมาคุยกับไอ้แหนมมันหน่อยเดี๋ยวพี่คนเดียวคนเดียวมาคนเดียวคนเดียวพอ
กลายเป็น
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
มาเลยนะ
แก๊งผมจะสลายดีครับพี่ จะหายสลายสาบสูญ
คุณอยากได้ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนไงถูกปะล่ะ
จริง
มันจะง่ายไม่งั้นคุณอยู่ดีขอไปมันก็ง่ายไปดิ
เพิ่งพูดอยู่พิสูจน์ไงเนี่ย
มันต้องพิสูจน์ดิว่าแบบเออคุณมีศักยภาพพอที่จะนี่หรือเปล่าถูกปะล่ะ
งั้นเอาใหม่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 อันนี้มันจะดูเหมือนแบบว่าคนที่มีประสบการณ์แล้วไปรังแกคนอื่นคิดว่าไงเดียที่เราจะคิดว่ามันเหมาะสมอะ
แต่ไงแหนม
นี่ไงลองถามพี่ตีดิว่าคิดว่ายังไงถึงจะเหมาะสม
ถามพี่กูดู
ทำไมถึงจะเหมาะสมดีครับพี่ พี่ติ
มันจะมาขอตัวไอ้แจ็คแล้วคราวนี้อะไรที่จะเหมาะสม ตอนแรกมันบอกว่ามันจะเป็น แบบยอมตายอ่ะ ซึ่ง
ลองมือ
ไม่ได้มีค่าอะไรอ่ะ
อืม
แล้วมันก็ไม่ได้มีค่าด้วยที่มึงจะตายไปแบบเปล่าๆโดยที่แบบมึงทำเรื่องโง่ๆแค่จะมาเอาตัวคนสักคนหนึ่งเข้าแก๊งอ่ะ กูว่ามันปัญญาอ่อนไปอ่ะ
ว่าไงครับว่าไง
ไอ้แหนม ครับ แต่พวกมึงไม่มีอะไรสำคัญเลยเหรอวะ
พูดแรงจัด โคตรเสียความรู้สึก เผื่อกูเลิกเล่นเลย
เดี๋ยว
พูดคำนี้ได้ยินคำนี้ไปอะ
เดี๋ยวจีเดี๋ยว
ครบ20คนยัง
ใจเย็นเพื่อน
พี่จี
มึงพูดแรงเกินอ่ะ
ไอ้แหนม แกมครบ20คนยัง
จีสัตว์
อยู่อะกี่คนไอ้สัตว์
78 คนมันบอกแล้ว
กูมองว่านะ ถ้ามึงเป็น JK อ่ะ มึงไม่ต้องถามหาเหตุผลหรอกเว้ย ว่า มันจะได้ตัวแจ็คไปหรือว่าเหี้ยอะไรอ่ะก็ตามอ่ะ กูมองว่า กูไม่ลงไปเล่นด้วย มึงก็เอาอยู่ คิดว่าเป็นใบเบิกทางให้น้องๆมันแล้วกันไอ้แก๊งพวกเนี้ย มึงคิดว่าสภาพพวกมันมันจะเอาไอ้แจ็คไปได้จริงเหรอวะ มันจะสร้างความกลัวในใจพวกมึงได้จริงเหรอวะว่ามันไม่น่าจะสร้างความกลัวในใจพวกมึงได้นะเว้ย มึงหวั่นในใจมึงเหรอ JK
ไม่น่า
ไม่เคยคิด
แค่เล่นไม่มีบ้านกับพวกมันเนี่ย แค่เล่นไม่มีบ้านกับพวกมันมึงหวั่นแล้วเหรอ
ไม่ ต้องพูดกับพวกมัน
ใช่
ไม่ได้พูดฝั่งนี้
เพราะพวกมัน
กับพวกมันนู้นฝั่งนู้น ไม่ใช่ฝั่งนี้
ไอ้เนี่ยมึงนับบัตรประกันในตู้มึงยังครบ10 ใบหรือเปล่า
มีถึงอยู่ครับพี่ มีอยู่
เนี่ยมึงอย่าไปคิดมากเว้ยคนนี้มันพูดอะไรไม่ค่อยคิด
ไอ้แหนม10 ใบเนี้ย กูมองว่ายังไงก็ไม่ได้ตัวไอ้แจ็คไปหรอก แต่ถ้าพอจะเช่าตัวไปเนี่ย มันก็พอมีทางอยู่ แต่ได้กี่วัน
ออกแล้วออกเลยนะ ถ้ากูได้ออกกูออกเลยนะ กูออกแล้วกูออกเลยนะ
เคสได้
กูออกเลยนะ
กูจะให้มึงเช่าน้องกูไป เบิกทางให้แก๊งมึงแล้วกัน สัก5 วัน ใบละ1 วัน
ถ้ากูออกเลยกูออกเลยอ่ะ
ไปเซอร์
ไหวครับพี่โอเคครับผมว่า
ไหววะเอาเว้ย
ไม่ยอมผมจะพยายามครับผมคิดว่าผมทำไม่ได้นะครับแต่ผมจะพยายามทำไม่ได้ครับ
เออกูก็อยากรู้เหมือนกันว่าคนอย่างพวกมึงเนี่ยถ้ามึงมีแรงจูงใจที่แรงกล้าขนาดเนี้ยอย่างน้องกูแล้วเนี่ย มึงจะทำได้สักกี่น้ำวะ จะได้สักวันหนึ่งไหม ถ้ามึง JK กูบอกก่อนนะคนอย่างไอ้แจ็คไม่เคยไปอยู่แก๊งอื่นนะถ้ามึงทำให้แจ็คไปอยู่แก๊งอื่นได้นะมึงโคตรเสีย
แล้วตอนนั้นล่ะพี่ที่ไปอยู่โคองโคเอีย
กิจกรรม
ไม่เกี่ยวเลยเหี้ย
อ้าวก็อย่ามาหักหน้ากันตรงนี้
คนอย่างน้องกูไม่เคยไปอยู่แก๊งอื่นนะกูบอกก่อนนะถ้ามึงทำไม่ได้ก็ มึงก็จะสำเนียกตัวเองนะว่ามึงมีศักยภาพแค่นี้กูไม่เล่นด้วยนะอันเนี้ย
โอเค
เพราะกูเล่นด้วยมันจะง่ายเกินไป
สวัสดีครับบแจ็คกี้9ฮาร์ดครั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 บ
เขาสื่อมาแล้ว อาจจะหนักกว่าเดิมมาตอกย้ำที่กูพูดไปเมื่อกี้
มันจะเปลืองน้ำมันรถนะเว้ยเอาจริง
เอาเลย
คิดดีแล้ว
ไม่ต้องเล่นบ้านจำนวนคนเท่ากัน10 ใบ ถ้าจบมันอยากเล่นซ้ำก็แล้วแต่มัน
10 ใบเหรอ
10 หรือ 5
10 ใบ
โอเค
มันมึงคิดกูว่ามันไม่ได้สักใบอ่ะเอาแค่นี้ดีกว่า
เอ้ยดูถูกเขาเกิน
สายสี่ลองเสนอไหมครับว่าจะเล่นกี่ใบ
ต้องเสนอครับอันนี้ก็เสนอให้เพราะสายสี่ก็คุยแล้ว
โอเคแล้ว
เริ่มวันนี้ หลังเซิร์ฟลีก็ได้ ให้มันไปเตรียมตัวก่อน
เริ่มเลย
ทุกอย่างนะปลดทุกอย่างนะตำรวจไม่สนนะ
เอาแล้วงี้แจ็คมาเล่นด้วยได้ป่ะเนี่ย
ไม่ย้ำไอ้แจ็คก็ต้องเล่นด้วย แจ็คมันต้องแสดงศักยภาพของมันนี่ ทำเหมือนเดิมเว้ยอันนั้นเอง แค่มึงเจอรุ่นใหม่มาท้าทายแค่นั้นเอง
ก็คือข้อตกลงคือ10 ใบ นะครับผมไม่มีเสียงสงคราม ถ้าสายสี่ อุ้มได้เกิน5เคส จะได้
เอาอย่างนี้ อุ้มได้เกิน5เคสใช่ไหม เอาอย่างนี้ถ้ามึงอุ้มไอ้แจ็คขึ้น ก็ถือว่าจันทร์คารแพ้เลยถือเป็นเอ็กซ์ต้าให้ โอเคปะ จะได้ดูแบบ
ถือเป็นบอสแล้วกัน
ท้าทายหน่อย
เงื่อนไขพิเศษครับถ้าแจ็คก็ถือว่า JK แพ้เลยถือว่าเป็นเป้าหมาย JK ด้วยเหมือนกัน
หรือไม่ก็เกิน5เคสถูกต้องไหมครับ
เกิน5เคสนี่ไม่ใช่ครับถ้าก็คือตาม ไอ้เคส1เคสอะถ้าสายสี่อุ้มได้แม้แต่1เคสนะ1ใบก็เท่ากับว่าสามารถเช่าแจ็คได้1วัน
โอเคก็คือเป็นจำนวนวัน
ให้
เรื่อง
ให้มันเป็นไปเป็นพี่เลี้ยงให้กับสายสี่หน่อย
ยากเว้ยเพราะว่า JK เป็นตำรวจ
กูไม่เกี่ยวกูไม่ยุ่งเกี่ยวกูไม่มันไม่มีเคสนี่อยู่แล้ว
แล้วก็
ไม่มีเคสแก๊งขึ้นอยู่แล้ว
ทาง JAK จะไม่ใช้บ้านด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับไม่ใช่บ้าน
โอ้ยเฮียมีเหมือนไม่มีมาทำเฮียอะไรปีนก็ปีนเขาได้
เดี๋ยว
มึงก็เตรียมช่วยเคสเลยสัตว์
ส่งให้แล้วกันครับเป็น
เอาเริ่ม 5 ทุ่ม 45ก็ได้ครับ เตรียมตัวแค่15ทีก็พอละเพราะรุ่นใหญ่รุ่นโตทั้งคู่ นำต้องเตรียมตัวเยอะ
มีอาหารไหมครับคุณ TC
ได้ครับงั้นก็เป็น10ใบนะครับ
มีอาหาร
ครับ
ว่า
ถือว่ารู้
72ครับ72
คุณแจ็คได้ก็คือถือว่าปักแพ้เลย
โอเคไปครับ
ส่วน
ไปครับ ไปเตรียมตัวเลยครับสายสี่ ไม่มี
ครับผม
โอกาสแบบนี้ไม่มีบ่อยๆนะกูบอกให้พวกมึงแล้วนะ
ผมกำลังเรียก
ไอ้ดอกไม่ไปแล้วใช่ไหมไอ้ดอก